อ่ะ วันนี้ซื้อสองตัวนี้นะฮะ มาจากแอปซื้อของออนไลน์สีส้ม มันคือน้ำมะนาวทั้งคู่ แต่อันนี้เป็นมะนาวโซดา ส่วนไอ้นี่น้ำมะนาวแท้ ก็เลยอยากรู้ว่า อันไหนมันดีกว่ากัน อ่ะ ไหนชิมสิ เปรี้ยวซ่า <laughs> เปรี้ยวซ่าจริงๆ อันเนี้ย หวาน <laughs> ทำไมมันหวานอะ ทำไมมันหวานแปลกๆ มันหวานแบบไม่ใช่น้ำมะนาวอะ <laughs> ใครชอบอันไหนก็แล้วแต่ ชอบอันนี้ <laughs> อร่อยกว่า อันนี้ราคาเท่าไหร่ก็อยู่นี่แหละ อยู่ข้างล่าง เออ <laughs> นั่นแหละ แต่ที่แน่ๆ กูมีสองมะนาว ป๊าบ ดับเบิ้ลมะนาว ดับเบิ้ลมะนาวใช่ไหม ได้ <laughs> ดับเบิ้ลมะนาว เออ พอคู่กันมันดีเว้ย <laughs> เฮ้ย อร่อยจริงๆนะเนี่ย ไม่ล้อเล่น เออ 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 ลองคอมโบนี้ดู เออ เผื่อใครจะชอบ